ถ้าขายแมวไปนะ มันไม่ได้เท่าไหร่หรอกเว้ย แต่มันลดค่าใช้จ่ายค่าอาหาร ค่าวัคซีน ค่าวิตามิน ไปเดือนหนึ่งตั้งหลายบาทนะเว้ย เอาไง ฮะ เราจะขายมันดีไหม ฮะ ขายแมวดีไหม ดูสิ ตัวหนึ่งห้าบาทจะมีใครซื้อไหมเนี่ย หรือว่าเราจะขายดี อ้าว ดู พอบอกว่าจะขาย ล้มตัวลงนอนซะงั้น ขายก็ไม่ได้กี่บาทหรอกเว้ย แต่ว่า เราจะลดค่าใช้จ่ายไปเยอะเลยนะ วันวันหนึ่งเนี่ย ไม่ต้องมีแมวมากวนใจด้วย หึ ขายดีไหมเนี่ย ขายดีไหม อืม ดูสิ ขายดีไหมหึ ขายดีไหม ขายซะก็จะดีนะ วันวันไม่ทำอะไร นอน เปิดแอร์ ตื่นขึ้นมากิน แล้วก็นอน บางวันก็มีจับจิ้งจกมาด้วย ขายซะดีมั้ง หึ ขายแหละเราว่า หึ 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 อืม อืม ขายแมว อันนั้นเด้อันแน่ อันนั้นแน่อืม